โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ ซิ่งนะวะ อ่ะ มาดูครับ คันดำสตาร์ทไม่ติดครับ มาดูแบตใหม่ ใช้แบตยี่ห้ออะไร อีกาดำของผมครับ อ้าว ลังอะไรอ้าว เฮ้ย ใครมาขายรถผมวะ โอ้ รถอะไรมาขายทุ่งนา แม่งน่าจะเป็นเด็กน้อยตัวดำนะ เม เม น้องฟ้าใสอยู่ข้างในครับ จอดรับข้าวอยู่ แม่ขายเลย หลายครับลุง <laughs> จังหวะนี่ตี <laughs> ยากเลย ดูครับ แบตยี่ห้ออะไรใช้ดีหรือเปล่า แม่ ช่างต้น เปิดฝากระโปรง เปิดแล้วพับเลย โอ้ผู้ใดมาขายรถฟรีนี่ ฮะ ฮะ โอ้ยเด็กน้อยตัวดำนี่ ตาติดบ่อู้ สีแดงเลยไหมยี่ห้อยังนี่ปรึ้นเลยบ่ ฮะ ไฟดีไม่มีทรยศแม่นบ่ ไอ้ตามึงติดบ่ ไอ้ช่างต้นสตาร์ทให้ดูครับติดไหม ยี่ห้ออะไร E โอ้ แจ๋วเลย ดับเลยนาย โอ้ท่อน้ำแตกครับ ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย ซื้อมาแล้วครับอยู่หลังรถ นี่ก็จะเป็นหม้อน้ำใหม่ 3,800 เลยเหรอ นี่น็อตตรงนี้มันไม่มีครับนี่ เอาลวดมัดนี่ลวดไหม ลวดมัดปุ๊บไอ้นี่มันตกนี่ครับ มันตกไปโดนสายพานนี้พอดีช่างเขามาทำไดชาร์จมันก่อนเขาตึงให้ ก็เลยมาถูท่อ ยังสั่ง เอียงมันเอียงนิดนึงเลย เห็นไหม ตามาจากไหนครับ
อันแค่บนนี้ไปละเลาะให้เด้อบนนั้นหาไร่หน่อยๆบ่นี่ของเพิ่นอยู่พุ่นคือกันติดกันเลย
โอ้รับปากไม่ได้ตา รับปากยังไม่ได้
ว่า
มัน อันนี้เขาให้ราคาผมมาซื้อผมจะมาเขาให้700ได้นี่
700บ่
ครับ
เขาก็ให้คือกันบ่ได้
ใจเย็นๆ
อย่าทำเล่นนะ
ทำจริงๆเลย ไม่มีใครกล้าจ้างผมหรอก700น้ำมันเพลงหรือ
เออแล้วเขา
ครับ
ว่าเขาไปห้องไปขาเชือกบารมีก็ได้เพราะว่าหน้าเพิ่นติดอยู่นั่นนะ
ครับ
หน้าเพิ่น
ตัวนั้นจังไร17 18อะไรมั้งตัวนั้น
นั่นแหละคือเขาว่าห้องมันห่างแลน เอาตัวนั้นแล้วมันแล้วมันมีอะไรมาเกี่ยวเราคนเดียว
ครับ
ให้มันเอาไปเลิกเอาหาเมียไปเลิก บ่ต้องไปบ้าน
แปลงสินทรัพย์ทันที แปลงสินทรัพย์ทันที
ครับ จ่ายเงินปุ๊บควักเงินเดี๋ยวกี่บาทเอาแค่นั้นแหละเจ้าของนา
ใช่ไหมไอ้ยา
เออเด้อ
ตาก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งตาจังว่ากันครับ
ค่อยๆว่าไปไหนก่อน
ครับ
ถ่ายเชือกสักทีก่อนเนาะ
ตึงบ่ได้
ถ่ายเชือกไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
แล้ว
เพราะว่าหน้าห่วยตอนเนี้ยมันยังเก็บบ่ได้เพราะมันเฮ็ดยาก ตาเบิ่งว่าขี้ตมเนี่ยมันไปบ่ได้เดะ
แต่เขาบอก
บางคนว่าเป็นหยังคือบ่มาเกี่ยวมันเฮ็ดบ่ได้หน้าตม
ว่ามันไม่เนาะ
ครับถ้าเจ้าของนาเขาเข้าใจเขาบ่ฟ้าวเดะเขารอให้คนมันแห้งไง
รอบแห่งคนนั้นเขาเนาะ
ครับเพราะว่านี้เวลาแล่นปุ๊บขี้ตมมันเป็ดขึ้นมาทับเข่าตาเห็นบ่ นั่นแหละ
บ่
ฮะ
ที่ก็อย่าลืมนะคันพานเจาะหูนี่คันพานตรงนั้นก็ลงเลยเด้อ
เชื่อง่ายสุดแล้วครับ
คันพานนั้นลงเลยเด้อพานเขาคนนี้
ถ้าเบิ่งก่อนตาจังว่ากันผมอยากมันมืด
บ่ได้ว่านะ เอาไปเด้อไปเด้อให้เมียไปเด้อ
มันจมมันหยังหลายอย่าง ฮะ
เออ
นี่ใส่แบตไหมครับลุง
บ่ได้ว่าหรอกบ่ได้ว่าแล้วก็บอกกันเนาะมันร่วมไปก่อน
ครับ
บ่ได้บอกบ่ได้ภาพไปภาพไปเนาะ
ครับ โยงใส่มันบ่ถูไอ้ไหนนี่มันถูใส่ผ้ามันนี่ น้ำแตกเลย
แล้วค่อยขาเชือกซอยพอพญาดำก็ได้
ครับ พยายามเราฮู้พยายามบ่ฟ้าวเราฮู้ว่าขี้ตมหลาย
แม่น
เราเกี่ยวหลังเราบ่ฟ้าวดอกพยายาม
แบตคือมันอยู่สูง
รถแต่งลุง <laughs> เบิ่งนี่แบตบ่ต้องหัดเลยนี่
รถแต่งมานะ
นี่สไตล์ รถแต่ง
แบตก็ใส่จังซี่นะ
ครับ
เจ้าบาทนี่
ผู้ใดใส่ ฮามี่ รถไถใส่เบนซิน สตาร์ทติดบ่ ระเบิดเลยบ่ ตับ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 เลย ถาม ผู้ได้เติม ฮะ รถไฟนี่ โอ้ ผู้ได้เติมน้ำมัน โอ้โหป๋า ใช้เบนซินเลยเหรอ มันจะออกไฟนะ มันจะออกไฟอ่ะ มันจะบินอ่ะ มันเคยบินแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอรถนี้
บินอยู่บ้านหลัก
<laughs> หลุดโค้งครับ โอ้ป๋าตื่นนี่ สภาพครับ ช่างบอยชิลมากเลย ท่านแน่ดูมาดูลีลาครับดูหน้าตา โอ้ เกี่ยวข้าวล้มฝีมือมากเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ